Stream ค้างวะ
แล้วเราหาทำ YouTube ดีกว่าทำ vlog ดีกว่า
ได้ได้ได้ เนี่ยถ้าไม่ติดโควิดเบิ้ลเบิ้ลไปแล้วนี่ ไปทั่วทีปแล้วนี่แรกว่าจะขึ้นน่านแล้วนี่
<laughs> ไปด้วยวะ
ว่า วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอ วันอังคารไปหาได้ไหม
แล้วเราหาทำ YouTube ดีกว่าทำ vlog ดีกว่า
โอเค มันทำได้อยู่ตัดได้อยู่ ไม่ได้
เราทำ vlog ทำ vlog ต้นไม้ไง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกียร์ไม่ได้เอาเซตโลมมาเวนกรรม แบบนี้แหละ จะไม่ออกได้เมนะครับเราจะค้ำเฮ้ย
เออเราป่าแท่งเนาะ
มาดิ
ไม่เนียนมีคนไม่เนียน
เชี่ยเปิดเล่นสกิลไม่ทัน
เกือบตาย
มาดิมาดิมาดิ ได้หัวยับยับเฮ้ยรำคาญว่ะ
โอ้โหเออเลยเอา
ปาดไปดิครับ สวยสวยเฮ้ยได้สองว่ะเกินเกิน มีคนแบกแล้วเว้ย
เกินไป เออเริ่มโหดจังวะ
ถ้ามันสับโดนอ่ะมันจะเล่นได้ต่อเลย มันจะได้เด้งเลือดคืน
มันจะ อืม เฮ้ย
เบิ้ลเลือดโลเบิ้ลจะตายไปวะ แต่นาคอสมันกำลังจะเสร็จแล้วนะ นาคอสเสร็จแล้วนาคอสเสร็จแล้ว นาเข้ากล้องก่อน
เราบวกได้เราบวกได้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะโอ้บีล่ามึงรีบเกินให้เขาเข้ามาใกล้ๆก่อนก็ได้
เป็นล้านเป็นล้าน
หนึ่งปาดหนึ่งตัว ปาดสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดตัน
เอาแวนมาจากไหนอะ
มันซุ่มนานแล้วมั้ง <laughs> แล้วเราเข้าไปเยอะ
เออ เสียดายวะ
ดวนขับให้ โอ้โห เออลาดช็อต เอาดิ มึงไม่มีทางรอด execute last อ้าว
นัดชวนอีกแล้วโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ได้ไงวะ
โหโลมอย่างนี้ครับ
จริงโลมันต้องรวยเว้ยเกมถึงจะชนะ ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนี่เลือดเต็มเลยนะ ปาดปาดเล่นๆนี่เฉยเลือดเต็มเฉย ปล่อยให้เทลอยู่คนเดียว มึงดันป้อมไปโลดมึงตีไม่แตกหรอกโง่ เฮ้ยเสียเวลาปะวะ
เริ่มมันชิวอะ
แล้วแม่งกล้องดับเฉยเลยวะ
เอาจะ
เราเจอทีมกล้าเข้าเว้ย
นั่นแหละ
เปิดตา อยู่นี่ อยู่หลังพี่
มาปะล่ะ
เฮ้ย รอยิงรอยิง
หนีวะ
ตาย
ไป
มาดิเวน เล่นเล่นเลยเล่นเลยเบิ้ลเบิ้ลเล่นหลังให้
ไปรอ
เบิ้ลไล่หลังไปแล้วเบิ้ลไล่หลังไปแล้ว โอเค ออกล้างบัฟให้
ไม่ไม่ได้สักคิวเลย
เอ้ยปีล่าช่วยมันก่อน
มามาพี่มาพี่มา
นี่มันไม่กล้ามาหรอก ตีตีมังกรนะ หลบ damage ครับ หลบ damage มีปัญหาอยู่วะ เป็นเพราะเรากด support หรือเปล่าวะ
เล่นไป ชิวมาก
ห้านาทีแล้วตีเลย มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ โอ้ยตาย โอ้โหไม่รอด ถอยเลย ว่าแต่กล้องฉันเป็นไร กล้อง หมดหรือเปล่า กล้องแบตหมดแน่นอนเลย ค่อยแก้ รอรอ สลับเลน มันจะเอาแครี่ไปคุมมัง ดาร์ก
มามามา
เดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวเราไปรับ พี่บูมระวังโดนล็อก อยู่คนเดียวนะ
ได้แล้วแล้ว
มาหน่อย มาหน่อย
อย่าโทษ
แม่งเอ้ย ไอ้นั่นมันรอด เอ้ย เอ้ยเออรอเออรอเออรอเล่นได้ อะไรปลาหมึก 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 นี่ลาดได้ด้วย ตีธรรมดาก็ลาดได้
ไม่ได้สักคิวเลยกู
ตัวฟาร์มอ่ะ มันเหมาะกับแอสซิสแหละถูกละ
<laughs> ขอโทษนะ
บนเลย บนบ้าง สวัสดีครับ คนดูสองร้อยล้านคนเออมันเงียบๆว่ะ คนมันตายหมดแล้วเหรอ คนตายหมดแล้วเทลยิงนะครับ เทลยิงหน่อย เฮียเจอล็อกตรงไหนไม่เจอนะ เจอล็อกในป้อม จะไปกันบนเองเหรอ
เออ
ยิงเลย ยิงเลย เฮียตีไม่โดน <laughs> เวรกรรม เออนาคอสแค่ตอนนั้นแหละพี่ โอ้โหแรงนะ จบได้เลยวะ โอ้
โย
เออรออยู่คนเดียว ไปชัตดาวน์อีก จะไหลแล้ว เหี้ย ขาดระยะนิดเดียวเองวะไม่งั้นได้ไหลกัน
นิดเดียวเอง
ตีป้อมแม่งเอ้ยเวน
ถอยนะพี่ถอย
เออถอยเลยถอยเลย เฮ้ยเฮ้ยมันล็อก มันล็อกตอนตอนโดดเหรอ แม่งเอ้ยมันล็อกตอนโดดน่ะ เลยวะ ตายเลย
ชิคกดิ้ว
งงเลยแม่ง ถ้าเมื่อกี้โดดได้ไม่ตายหรอก มันมากันทุกคัน เราคลองขึ้นบ้านนะเอาอันนี้เสร็จ
เลยบวกเลยบวกเลย ใส่เลยใส่เลย สวย
นี่ขอโทษว่ะ เอามันเลย มันไม่สู้ทูแดเมจของเราหรอก อืมกำลังจะลาดเลย ไอ้ป้อมป้อมป้อม คนได้
โซโล่ของไงพี่โซโล่ของ พี่โซโล่พี่โซโล่เองพี่โซโล่
โอเค เกียร์กลางให้ด้วยเด้อ
โหชับชับดูชับ
คือมันกลายมาเป็นตัวที่แบบ ตีแม่งโคตรไวอะ
โคตรโหด
สวัสดีจ้าวาคิมโอ้ยกูไม่อยากโดนล็อกไอเวนเอ้ยกูยังไม่ได้ตีมึงเลยทำไมกูโดน damage ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตีมึงเลยไอ้สัตว์ โอ้ยโดนล็อกฟรีๆเลย อะไรวะ โดนป้อมตีเฉย พิม
ชิบหาย
ชัดดาว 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 เอ้ย
โดนลง
มันจะมี ที่คล้ายๆว่าการโยนเกิดขึ้น จากมาหลอด ตายตายกันหมด เวรกรรม มาเลย
ไม่ได้ปล่อยมังกรเลยสวย
ยิงป้อมยิงป้อม
เอาป้อมได้ เดี๋ยวนะ ถอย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 
มังกรไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
ตอนไม่ได้ก่อน
โอ้ย อากาศมันหนาว
ไอโอมนี้เนี่ยแต่ก่อน
นะ
ไม่ดูดแล้ว
มันไม่ดูดเลือดแล้ว
อืม
มันปรับมาแบบไม่ให้ไอ้พวกป่ามันอยู่นานเกิน แต่ก่อน assassin คือแบบ มันเลือดน้อยมากมันกลับไปดูดป่าแป๊บเดียวเลือดเต็มคือมันมันโกนมันเกินไปอ่ะ มันเลยไม่สมดุล
โหดเกินไป
เปิดเลยวะ มันเปิดเลยนะ ไม่ใช่ไม่โดนใครเลยวะ ระวังระวัง
เจ๊พี่จะโดนหน่อยนะ
เคลียร์ล่างเลย มันอยู่นี่ เฮ้ยมีคนหลุด เออแดก
หลุดโลกหลุดโลก
อยู่ดีเดินมาเลย
หลุดโลก
เอาไม่กลับบ้านบ้านแตกนะครับไม่กลับบ้านบ้านแตกนะครับ เสียดายแล้ว
มันกันละมันกลับมันกลับมันกลับ
ไม่กลับบ้านบ้านแตกนะครับ ทำมาเป็นเคลียร์คงเคลียร์คลิป จบเลย
งัดกูดิงัดกูดิ
จบเลย อ่าล้างให้เรา ไปหนึ่งแมตช์ครับ ชิว